สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 11 กค. 65นะครับกรกฎาคม65นะครับงวดประจำวันจันทร์ที่11นะครับพรุ่งนี้หวยลาวก็ออกเหมือนกันนะครับ ไปดูได้นะครับหวยลาวสูตรใหม่ มัดรวมกัน4สูตรนะครับหวยลาววันที่11ก็ลงไว้แล้วนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับงวดวันที่10ที่ผ่านมานะครับเข้าแล้วนะครับ2นอยนะครับ63เข้าตรงๆนะครับพิเศษบนเลยนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ63บน05ไปเข้าล่าง VIP นะครับ05เข้าล่าง VIP สรุปเข้า2นอยนะครับวันที่10นะครับ63เข้าเต็มๆนะครับ05ไปเข้าล่าง VIP นะครับ VIP บนออก07 70ตามที่ผมย้ำนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับเห็นไหมครับว่า05ไปออก VIP นะครับล่างแต่ว่า63ออกตรงๆนะครับ เรามาดูงวดวันที่11กรกฎาคมนะครับผมซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม เป็นนอยละ2สูตรนะครับ เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ48 84 81 18 เด่น4วิ่ง8นะครับ น้อยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ78 87 40 04 เด่น8วิ่ง4นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ03 30 90 09 เด่น3วิ่ง0ประมาณนี้นะครับ ผมว่านะครับพรุ่งนี้หลัก8นะครับหลัก8หลัก8กับหลัก0นะครับพรุ่งนี้นะครับ มาแน่นอนครับผม หลัก8กับหลัก0มาแน่นอนนะครับพรุ่งนี้03 04 09 81 84 87หลัก8กับหลัก0มาแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับงวดวันที่11นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ